โอเคครับ ผมใส่ลูกทองมานะครับงั้นคุณกอเรียดิสนีวาคิลลี่ครับ ใส่ลูกทองมาไม่ต้องยิงครับเปลืองนะ ไม่ต้องยิงครับวิ่งไปชนเอา นะ นะครับ วิ่งไปชนเอานะไม่ต้องยิงครับ win rate 28% นะนี่คือสว่าฉากนี้ ผมฮาเนียว อะไรเนี่ยผมฮาเนียวกอดทีนะผมขอยิงสติงไหนไหนใครจะชนนะมามะฮ่าฮ่าฮ่า ไหนไหนไหนเฮ้ยฉากนี้ต้องยิงเปล่าวะ มายิงได้ยิงได้เสียเวลาวิ่งไกลนะ เอาไออินรอรู้อยากเอาแล้วใครมาซัดก่อนเลยวีซิตี้ครับโอ้ โอเคฮะ go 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 นี่ฮะไฟกันเลยนะฮะเดี๋ยวแทงเอเชียนะ เนี่ยไฟกันเลยนะเดี๋ยวทุ่มไปแทงเอเชียครับโอ้ไม่ทันนะเอาเลยบวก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  <coughs> โอเคโอเค Ladies and gentlemen, welcome to Tank Asia's Master นะ ยังไม่แข่ง ใครจะลงมาบวกกับผมนะครับเชิญนะฮะเนี่ยคุณขวัญท้าเดี๋ยวขวัญดูขวัญอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไม่รู้อ่ะ ผมไส้ลูกทองมานะฮะพูดแบบสำเนียงนี่ครับคันนี้นะ T34 ครับอองลีครับมันคือเทียรี่อองลีฮะ ผมว่ามันยังไงมันคืออองลีอ่ะคันนี้ ดูหัวมันเนี่ยนี่มันหัวอองลีชัดนะฮะ ผมใส่ลูกทองมา ไหนมา วัช ตอนนี้ครับ 6:45 นาทีอีก15 นาทีแทงเอเชียมา อยู่ไหน นะครับมีบวกกันแล้วไปดูดีกว่าใครบวกกันบ้างแล้วก็กูวาวเก็บไปแล้ว1ศพครับ ด้านหน้ามี1 2 3รถถังหนักมา3คัน4คัน พอๆกันเลยครับบวกกันแล้วครับเคยดูอาเซโนวาไหมมันคืออะไรนะลูกทอง นี่แต่ตกใจเลยเจอลูกทอง นะฮะถึงกับร้องครับ เนี่ยใครลูกทองโหดเกินนะก็เดนิชนี่ไงลูกทองไง นี่ แล้วรู้ไหมเขาเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อลูกทอง ก็เอามาจากการทายผลแทงเอเชียไง และเมื่อไหร่ล่ะ ก็หลังจากจบรายการนี้ไง วันนี้มีกี่คู่2คู่ คู่แรกทีมอะไร มิดกับอะไรวะ มิดกับ IG ไง แล้วใครใครดี เลือกเอาเองนะ แล้วคู่2ล่ะอนิบิตเอ็มพายกับซิลิดักใครใครดีอนิบิตเอ็มพาย <laughs> บอกให้เลยแล้วกัน ตามนั้นแหละ ซิลิดักฟอร์มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะผมว่าไม่รู้ดิแต่อนุเอ็มพายก็แพ้มิดมานะ ไม่รู้อ่ะ แต่ตรงกลางบวกกันเยอะว่ะไปดูบนดีกว่ากูว้าวข้างบนหันปืนไปไหน IG เจอมิดฟอร์มิดฟอร์มิชั่นนะก็ทีมชาติไทยครับนะก็ไทย FM ไป แต่ชนะหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูแต่ฟอร์มก็โหดมากนะอุ้ยแล้วก็อ้อมมาครับข้างหลังไล่ UMX เทเลโซโลสเอสไม่ตายครับกูวาวเข้ามาชนอุ้ยแล้วก็ชนด้านหน้าครับชนขวัญไปแล้วก็ตายไปครับ นะฮะโอ้โหเกือบตายเลือดหวานโดนยิงมาแล้วก็อาโชลี่ไม่สนใจข้างหลังครับเอาตัวเลือดหวานนะเอาข้างหลังไม่เอาจะเอาเลือดหวานเลือด18แล้วก็เรียบร้อยครับเอาตัวเลือดหวานก่อนเอาแล้วครับมาชนโขดหินครับออกไม่ได้ด้วยตรงนี้1 2 3ครับ เจอรุมอยู่ฮะนี่ครับแล้วอุ้ยเบเกมเสิร์ฟครับมาชนกันตรงนี้ครับโนเนมเจอกับอาชอนนะอาฮอนเนี่ย ไฟไหม้ครับแล้วก็เรียบร้อยเจอลิเดตลูกทองไปหรือเปล่าไม่รู้แต่ไฟไหม้แล้วก็บอกแล้วว่าทีมผมชนะ3เกมรวดครับบอกแล้วว่าทีมผมโหดจริงโหดจุงเบย แหลกแป๊บเดียวเครื่องพัง โอ้ no เหลือคันเดียวนะฮะ ก็สรุปว่าทีมผมชนะ3เกมรวดเลย แป๊บนึง เฮ้ยมันชื่ออะไรวะ ไม่ตายฮะโอ้รถถังโคตรใหญ่ โอเคครับจบแล้วนะฮะเดี๋ยวพบกันที่ช่องหนึ่งนะแทงเอเชียมาสเตอร์ครับ โอเค อ่ะถ่ายรูปก่อน จะอ้วกอิ่ม โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ช่องหนึ่ง โอเคนะสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วเนี่ยพบกันที่ช่องหนึ่งนะแทงเอเชียมาสเตอร์วันนี้ผมเฟรนเซ่ครับต้องขอบคุณเพื่อนมากแล้วพบกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้แข่งทีลืมบอกไปแข่งทีฮะ แป๊บหนึ่ง ลืมบอกแข่งที โอเคครับบายจ้า โอเคครับวันนี้จบลงไปแล้วนะแล้วพบกันใหม่นะวันพรุ่งนี้สำหรับรายการนี้นะแต่เดี๋ยวถึงทุ่มครับมีแท้งเอเชียเราอยู่โอเคผมลาก่อนแล้วสวัสดีครับ